ครับต่อเนื่องนะครับหลังจากหมักหรือว่าทิ้งระยะพักตัวให้แป้งข้าวสาลี ขึ้นโดเนาะมันก็จะ เป็นสภาพนี้นะครับ ก็เราก็จะต้องเอามา แบ่ง เพื่อจะเข้าไปที่ ไอพิมพ์นะคือแป้งห้าถ้วยเนี่ยมันก็จะได้ พิมพ์อยู่2พิมพ์ขนาดหัวกะโหลก3หัวอยู่3ก้อน กับหัวกะโหลก2หัวอีก1ก้อนนะครับ นะหลังจากที่เขาขึ้น โดเรียบร้อย แล้วก็ นะฮะออกมาจากไอ้ หม้อ ก็เอามาแบ่งนะฮะ ไอ้หัวกะโหลกตัวหนึ่งเนี่ยผมใช้น้ำหนักอยู่250กรัมนะครับ เราก็ต้องแบ่งเป็น5ชิ้นเพราะว่าพิมพ์ของผมมีแค่นี้นะก็ เอาไว้ใช้ทำเพื่อบริโภคไม่ได้ไอ้กะว่าจะ ทำเป็น ซื้อขาย นะ แล้วก็เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่ ชอบที่จะ มาทำด้วยกัน ทำขนมปังกินกันนะก็เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่มาใช้บริการที่เรานะในการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนาะแต่ที่ผมเนี่ยมันทั้งผลิต นี่ก็จริงๆแล้วเข้าไอ้ ขนมปังก็ทำจากพืชตัวหนึ่งก็คือข้าววีตนะฮะ ข้าววีตหรือภาษาอังกฤษก็ WHEAT เนาะ ก็ตอนนี้เป็นกำลังดังของไอ้ทางยุโรป ไม่มีอาหารตัวนี้รับทาน ว่า มีน้อยนะฮะหมายถึงว่าการสั่งซื้อเม็ดพันธุ์ที่จะไปทำแป้ง จากตัวนี้แต่วันนี้ไม่ได้เอาจากเม็ดที่ผมปลูกเองนะฮะเพราะว่าไอ้ปริมาณการผลิตมัน ไม่พอเนาะ ก็250 กรัมนะฮะเดี๋ยวชั่งน้ำหนักดู ผ่านไม่ผ่าน น่าจะใกล้เคียง ออก300กว่านะแบ่งคืน ให้มันได้250มันก็จะพอดีต่อก้อนของไอ้ นะ ก็ประมาณนี้ ไม่ต้องไป เป๊ะๆมากนะฮะเดี๋ยวก็ ใกล้เคียงกันก็โอเค นี่ก็260ก็โอเคแค่10 กรัมเนาะ แต่จริงๆถ้าเป็นทางธุรกิจเนี่ยเขาก็ต้องเป๊ะเพื่อต้นมันเกี่ยวกับต้นทุนเนาะ อันนี้254ก็โอเค อยู่ในชุดของ3ก้อน อ๋อนี่เยอะเลยนะฮะ360แสดงว่าวันนี้การขึ้นโดแล้วว่าน้ำหนักเขา มันเพิ่มไปตามอันนี้โดยปริยาย อันนี้คือได้5ก้อนเนาะ5ก้อนแล้วก่อนที่จะเอาลงพิมพ์นะฮะเราก็ต้องนวด อีกรอบนึง เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย <coughs> มันมีอากาศอยู่ในแป้งมันก็จะ การความสวยความเนียน ในตัวนี้ก็จะไม่มีนะฮะ ก็ อันนี้ชั่งเรียบร้อยใช่ไหมครับเก็บไว้ก่อนมันจะได้ไม่เกะกะ ก็เอาแป้ง โรยนะฮะ หรือที่ผมไม่มีหินอ่อนเนาะก็มันมีพอดีมีถาดสเตนเลส ที่ใช้ งานอยู่ ก็ตรงสเปคของ เรื่องการทำอาหารอยู่นะครับ ก็ ทำให้เขายาวขึ้นนะเพื่อจะได้รีด นะใช้ลูกกลิ้งเนาะ เดี๋ยวนี้เขามีเป็นไม้กลมๆนะผมมันเป็นมือใหม่ ไปเห็นตัวนี้ก็เอาตัวนี้มา เห็นตัวนี้เขาเริ่มใช้ตัว ไอ้ เป็นไม้กลมๆแค่นั้น แต่โอเคฮะมีอะไรใช้นั้นไม่ต้องไปซีเรียส บางครั้งเนี่ยมันสร้างกติกาให้ตัวเองเยอะมันก็ทำอะไรจะไม่ค่อยออกเนาะ นะก็รีดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันติดก็เอาแป้งช่วย ในลูกกลิ้งนะมันก็ จะทำให้การรีดอากาศออกจากแป้ง ก่อนที่จะเอาเข้าพิมพ์นะฮะ เมื่อเข้าพิมพ์เนี่ยก็ต้องรออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ หรือว่า ดูตามอากาศถ้าอากาศเขาร้อนหรือว่าอันเนี้ยมันก็ใช้เวลา ในการขึ้น อีก ขึ้นโดนรอบสองนะฮะคือไอ้โดขึ้นโดรอบสอง พูดผิดพูดถูกเพราะว่าเราไม่ใช่มืออาชีพแต่ว่าฟังเข้ามาว่าเขาบอกว่าทำมันจะขึ้นโด ก็ ลงพิมพ์อย่างนี้เนาะ ได้หนึ่งก้อน หัวกะโหลกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวที่สองในของ พิมพ์สองหัวกะโหลก ขนมปังหัวกะโหลกนี่เป็นผมขนมปังโบราณมากนะฮะเพราะว่า แต่ก่อนเนี่ย เขาทำซื้อทำขายกันก็ใช้อย่างนี้หมดนะฮะ มันก็ จะเป็นในรูปแบบที่ โบราณนะฮะเราก็นึกถึงอดีต จะกินพวกนี้ก็ต้องกินกับโอยุอะไรเงี้ยครับ แต่สมัยนี้ มันเปลี่ยนไปเยอะ นะฮะวิธีรีดก็รีดกลับไปกลับมา รูปลักษณ์ก็ แต่พอดีพื้นที่ผมมันแคบอย่างเงี้ยฮะมันคือมันปัญหา อุปกรณ์เราไม่พร้อมก็จริงแต่ว่าขอโจทย์สุดท้ายคือขอให้ได้กินมากกว่าเนาะ มันก็เป็นสิ่งที่ ผมว่าสนุกสนานก็เพราะอย่างเงี้ยแหละฮะ จากคนพื้นราบมาอยู่บนที่สูง การดำรงชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะฮะ มันไม่เหมือนข้างล่าง อยากกินขนมปังเนี่ย เราปลูกข้าวหวีด ทำเองกินเอง EP ต้นๆนะฮะดูจะตลกมากไปดูฮะไอ้ ทำเหมือนซาลาเปาเลยแหละ นะฮะอันนี้ก็ได้2ของพิมพ์2หัวกะโหลก ทีนี้ก็ใส่พิมพ์3หัวกะโหลกคือตัวนี้เนาะ แป้งนะฮะ ก็ ช่วยได้1ความลื่นไหลง่ายกว่าเยอะ ทำให้เป็นรูปยาวๆไว้นะฮะเพราะว่าเราจะได้ม้วน นี่ถ้า มีอุปกรณ์อะไรพร้อมๆมันก็จะ ทำงานดีขึ้นเนาะ แต่เหมือนผมบอกกันแหละมีอะไรใช้นั้น เครื่องไม้ในเครื่องมือในครัวเราก็ค่อนข้างจะใช้ประยุกต์ได้นะในส่วนที่ ขอบคุณความจนนะคือไม่มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกแต่เราไปยึดติด กับรูปแบบที่เขา มันคือเราไปใช้เขาทุกวันอ่ะมันเลยติดรูปแบบอย่างขนมปังหัวกะโหลกเนี่ยมัน รุ่นใหม่จะไม่รู้จักนะ แต่รุ่นผมยังทันอยู่ สมัยก่อนกิน ก็คิดว่า ชุดนั้นอ่ะก็ เป็นสิ่งที่ <coughs> ก็เรียงลงไปนะฮะ หัวที่1ของพิมพ์3 เดี๋ยววันนี้เอาเข้าเตาให้ดูเลยนะฮะแต่ว่าต้องเป็น EP อีก EP หนึ่งนะพยายามติดตามดู อันนี้วิธีการที่ ทำ นั้นก็จะ คือยิ่งทำไปมันยิ่งมีองค์ความรู้ของ ใหม่ๆผมก็แปลกนะฮะที่ผมก็จะมีคนที่มีความรู้มาสอน ว่าเขาอาจจะอยากวิทยาต่อให้ผมและผมก็ มาเสิร์ฟต่อ นะจัดการในสภาพความเป็นจริงจับต้องได้เนาะ ในจุดที่ ทำนะฮะสองละนะฮะ สามก้อนจากแป้ง5ถ้วยนะยังมีตัวเหลือเดี๋ยวตัวเหลือจะเอาใส่พิมพ์ทำเล่นๆไว้ จริงๆอยากจะทำไอ้นั่นนะฮะ ครัวซอง เอาผมชอบกินครัวซอง แต่ยังไม่มีเวลา ภรรยาก็พยายามหาสูตรมานะแต่ว่าเวลาเราไม่พอ ก็เลย เอาแบบ เดิมๆไปก่อน หัวกะโหลกง่ายสุดนะ แต่ว่าจะต่อยอด มีบางคนบอกโอ้ยลุงไก่ทำพิซซ่าไปเลย นั่นก็ต้องใช้อะไรนะเขาเรียกเตาอบดินนั่นแหละแต่ไม่รู้นะผมอาจจะลองไอ้เตานี้ก็ได้ ทำพิซซ่า เพราะผักผมเยอะนะมะเขือเทศหรืออะไรพวกเนี้ยมันอาจจะเป็นวัตถุดิบต้นๆผมไม่ปลูกก็มีสมาชิกบนดอยเขาทำเป็นอาชีพกันจริงจังนะ ส่งเข้าตลาด ส่งเข้าโครงการหลวงนะฮะส่งเข้า ไอ้ ตลาดสด อย่างผมก็รับ โควต้าเรื่องทำมะเขือเทศผลสดอยู่นะฮะ เอาไอ้ทำพันธุ์ราชินีกับพันธุ์โทมัสลูกโตนะฮะพันธุ์รับทานสด ก็สำเร็จแล้วนะฮะเดี๋ยว ตัวนี้ สองตัวนี้ เราก็ต้องรอให้มันขึ้นโดก่อนนะครับ แต่ต้องเอาผ้าคลุมเนาะเดี๋ยวดีผ้ามันอยู่อีกที่นึงไม่พร้อมก็ เอาไว้ติดตาม EP หน้าก็จะลงเตาแล้วก็สุกเป็นยังไงนะฮะ